เป็นไงบ้างครับอาร์ตวันนี้กับชัยชนะ
ดีใจเลยครับดีใจแล้วเหมือนผมก็ตั้งใจมากนะพี่แมตช์นี้เหมือนเหมือนเรา ก็รู้ว่าผลงานมันมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเนี่ย
ใช่
เราก็เลยทุกคนทำงานช่วยกันพี่สังเกตว่าเราแบบ มีความอยากเล่นมีความช่วยกันเล่นมากเลยวันนี้ทำให้ได้สามแต้มนะครับ
ครับ คือจริงๆแล้ว พี่ว่าอาร์ตเล่นดีตั้งแต่นัดที่แล้วแหละ แต่ว่าผลสกอร์ไม่เป็นใจ แล้ววันนี้มันตอกย้ำอีกว่าอาร์ตคือยังรักษามาตรฐานตัวเองอยู่ อันนี้โค้ชบอกอะไรเราบ้างครับ
เอาจริงแมตช์นี้ผมผมก็ ลงไปทำงานหนักนะเพื่อเพื่อเพื่อโค้ชนะผมผมรู้ว่าโค้ชเครียดนะเหมือนเหมือนแบบผลงานไม่ดีอย่างเงี้ยเราผมก็พยายามสู้เพื่อโค้ชทุกคนก็สู้เพื่อโค้ชอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบได้สามแต้มมาแล้วแบบมันได้จริงๆเราก็เราก็ดีใจมากเลยครับแมตช์นี้
อือฮึ ครับ มันถือว่าปลดปล่อยไหมครับอาร์ตนัดนี้
ก็ ก็ถือว่าปลดปล่อยในระดับหนึ่งนะพี่แต่มันก็มีมีเกมที่ที่ที่หนักให้เราต้องทำงานอีกครับเหมือนเราเราตกรอบสองบอลถ้วยอย่างเงี้ยเหลือเหลือแต่บอลลีกเราก็ต้องพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดนะครับผมว่า
อือฮึ อือฮึ ครับ ก็จากวันนี้และเห็นว่าเหมือนทีมเวิร์กอ่ะมันดีขึ้นเลย
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเราช่วยกันเล่นนะพี่เหมือนแบบ ไม่รู้ดิเหมือนผลงานมันคือเราอ่าเราตั้งใจทุกนัดเลยพี่แต่เหมือนผลงานมันไม่ได้ดั่งใจอะแต่พอแมตช์นี้มันมันมันเป็นเกมใหญ่ด้วยไงเราเราเลยอยากชนะก็เลยช่วยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ใช่ อือฮึอย่างพี่ถ่ายข้างบนนะพี่จะเห็นเลยว่า ฝั่งอาร์ตเนี่ยซ้ายเก็บเรียบเลยวันนี้
เหมือนผมก็แทบไม่ได้ไม่ได้รุกนะพี่
อ่า
ผมวันนี้ผมผมบอกกับตัวเองว่าผมก็พยายามรับอย่างเดียวเหมือนเหมือนปีกหรือแบ็คเขาดีไงอย่างโรเลอร์อย่างพี่บาสประกรณ์อย่างครึ่งแรกก็นูรูนเนี้ยซึ่งถ้าเราขึ้นไปมันก็จะเกิดพื้นที่อะไรเงี้ยก็ก็เอาเกมรับไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ่าฮะพี่ถามก่อนนำหนึ่งศูนย์นำสองศูนย์สบายใจหรือยังพอสองศูนย์
ยังนะพี่ผมก็บอกกับทีมหรือบอกกับตัวเองว่าสองศูนย์นี่ไม่ไม่สบายนะพี่คือถ้าเขาได้ลูกลูกลูกที่หนึ่งมาเหมือนความมั่นใจมันก็มาเลยนะจริงเขาเขาก็ได้จริงอะแต่เหมือนเราก็ก็โชคดีครับที่ที่ไม่เสียประตูที่สองอะไรเงี้ย
อ่า ครับ มันคงไม่เกิดซ้ำรอยอีกรอบ
ครับคือถ้าได้แต้มหนึ่งน่าจะโหเสียดายมากพี่แมตช์นี้
อ่าพี่ก็เสียดายเพราะเราเล่นดีมากๆเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่ะสิ่งที่เห็นวันนี้แฟนคลับเห็นไหมวันนี้ก็ยังมากันเต็มสนามขอบคุณพวกเขาหน่อยครับอาร์ต
ขอบขอบคุณจริงๆครับเหมือน เหมือนผลงานเราก็ไม่ดีแต่แฟนคลับก็ยังเข้ามาให้กำลังใจพวกเราอย่างเงี้ยครับพวกเราก็จะทำงานหนัก ทุกๆแมตช์อย่างเงี้ยเพื่อเพื่อให้ผลการแข่งขันมันเป็นดั่ง สมใจอะไรให้แฟนบอลดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็นัดหน้าเดี๋ยวว่ากันเรายังมีเวลาอีกเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับอาร์ต
ขอบคุณครับ